สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผมนายปัญญาตั้งธโนปจัย ครูชำนาญการวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรี ทำหน้าที่สอนแผนกช่างไฟฟ้า เป็นผู้ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ครับ ในสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดทำชุดการสอนการพัฒนาการสอนในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าผู้เรียนเนี่ย ที่เข้ามาเรียนในปี 2565 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นผู้เรียนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด 2019 นะครับ จาก สภาพปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะครับผู้เรียนเนี่ยมีปัญหาแรกคือ ในการเรียนในระบบ ออนไลน์นะครับ ซึ่งจริงแล้วสายอาชีพอย่างเราเนี่ยเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะผู้เรียนไม่มีโอกาสได้เข้ามา ฝึกปฏิบัติ ใช้เครื่องมือใช้อุปกรณ์ใช้วงจรทดลองต่างๆในวิทยาลัยเลย นะครับ ซึ่ง ผู้เรียนที่เข้ามาศึกษาต่อในปวส ปี 2565 เนี่ยก็จะเป็นนักเรียนที่เรียนปวช และได้รับผลกระทบด้านนี้มานะครับ ปัญหาแรกคือความพร้อมของอุปกรณ์การเรียนของผู้เรียน นะครับในยุคแรกก็จะมีเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ เรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับอินเทอร์เน็ตเด็กไม่เสถียรบ้างนะครับของวิไลก็ไม่เสถียรบ้างนะครับ เราก็ ค่อยๆปรับปรุงกันไปตรงนั้นนะครับ ต่อมาความพร้อมของผู้เรียน ความพร้อมผู้เรียนเนี่ยหมายถึงว่าเวลาเราทำการเรียนการสอนออนไลน์ของผู้เรียนเราจะพบเห็น ยิ่งถ้าเป็นครูที่สอนในช่วงเช้าเนี่ยจะพบมากก็คือเด็กเนี่ยยังไม่ตื่นนอน นะครับ เด็กยังไม่พร้อม นะครับ ครูส่ง ห้องคลาสรูมไปในไลน์กลุ่ม เด็กก็เข้ามาไม่ค่อยครบนะครับ นี่คือปัญหาของผู้เรียนนะครับ สิ่งแวดล้อมในการเรียนก็คือเด็กอยู่ที่ห้องนอนนะครับ ห้องนอนนะครับ พอเรียนไปสักพักหนึ่งเด็กก็จะให้ครูเนี่ย มองฝ้าแล้ว นะครับ เด็กก็จะหลับไปบ้างอะไรบ้าง นะครับทำให้ความสนใจในการเรียนต่ำนะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถที่จะสร้างกระตุ้นแรงจูงใจในการเรียนได้ ดีอย่างเต็มที่นะครับ ยิ่งเป็นเด็กที่โตแล้ว ก็จะไม่ค่อยสนใจ เพราะว่าครูจะต้องเน้นการสอนทฤษฎีเป็นสำคัญเลยนะครับ เพราะเราตอนนั้นก็หวังว่าเด็กจะได้เข้ามาเรียน ในโรงเรียนแล้วมาลงปฏิบัติกันภายหลัง แม้ตอนหลังจะมีวิธีการที่จะปรับนะครับสลับให้เด็กเนี่ยเข้ามา ลงปฏิบัติบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้ามา 100% เด็กบางคนก็ได้เข้าบางคนไม่ได้เข้าแล้วเข้ามาไม่ต่อเนื่องนะครับทำให้เด็ก ขาดความรู้ ขาดความสนใจในการเรียน ก็เป็นปัญหาต่อเนื่องมาทำให้ เด็ก มาเรียนเข้ามาเรียนในระบบออนไซต์ในปี 65 ก็จะมีปัญหาความสนใจของผู้เรียนค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ สภาพปัญหาที่ 2 ก็คือ ผู้เรียนมีอคติต่อการเรียนวิชาวงจรไฟฟ้านะครับ คือเด็กจะบอกว่าเรียนยาก น่าเบื่อ ทำไมจึงเรียนยากน่าเบื่อ เพราะว่ามันเป็นวิชาคำนวณนะครับวิชาคำนวณ พอเด็กบอกเด็กว่าคำนวณเด็กก็เบื่อแล้วนะครับ ไม่เข้าใจว่าเรียนไปแล้วเอาไปใช้อะไรในชีวิตประจำวัน เด็กมองไม่ออกครับว่า วิชาวงจรเนี่ยเราใช้อะไรได้บ้าง นะครับในชีวิตประจำวันเรียนแล้วเอาทำอะไรไปแก้ปัญหาอะไร นะครับก็เลยไม่สนใจที่จะเรียนนะครับ ไม่ชอบคำนวณครับ เด็กตั้งข้อแม้มาเลยไม่ชอบคำนวณทั้งที่ครูก็พยายามสอนโดย นะครับ ทำการสอนโดยการให้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ ก็ยังไม่สามารถสร้าง แรงจูงใจตรงนี้จากเด็กได้ก็ อันที่3ครับ การสอนแบบเก่า การสอนแบบเก่าของครูเนี่ยจะป้อนเนื้อหาเข้าไปนะครับป้อนเนื้อหาให้เด็กให้ผู้เรียนเข้าไป นะครับ โดย ถึงแม้จะใช้แผนนะครับมีขั้นตอนนะครับมีขั้นนำเสนอขั้น สร้างแรงจูงใจอะไรต่างๆนะครับก็ป้อนสุดท้ายเราก็จะป้อนเนื้อหาให้เขา นะครับผู้เรียนไม่ได้ มีแรงจูงใจในการเรียนไม่เกิดการ ร่วมกันค้นหาข้อมูลไม่เกิดประเด็นความสงสัยนะครับไม่สร้าง ความตระหนักอยากรู้ให้กับผู้เรียน ขาดการสำรวจความพร้อมของผู้เรียนนะฮะครู ก็จะต้องเร่งให้เสร็จให้จบตามเนื้อหาตามที่ วางแผนไว้ในแผนการเรียนเดิมนะครับ ปัญหาเหล่านี้นะทำให้ผู้เรียน ตามไม่ทัน นะครับ2เกิดความน่าเบื่อ นะครับเกิดความน่าเบื่อของผู้เรียนเรียนจดเยอะคำนวณเยอะนะครับ ต่อมาเราก็มีวิธีการนะครับเรามาปรับการเรียนการสอน เราก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านั้นเอาปัญหาเหล่านั้นนะมาปรับวิธีการสอนของเรา ปรับไป นะครับโดยการที่เราออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอนใหม่ ครับ ใช้วิธีการของ Active Learning นะครับ เรามา เริ่มให้บทเรียนหรือว่าทบทวนบทเรียนเดิมก่อน เพื่อให้กับทบทวนความรู้เดิมภูมิความรู้เดิมนะครับ แล้วก็มาสร้างแรงจูงใจ ในการเรียนนะให้เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน โดยอย่างในตัวอย่างนี้เราก็จะให้เด็กเนี่ย ต่อวงจรไฟฟ้าหลอด incandescent นะครับ3ขนาด 25 วัตต์ 40 วัตต์ และ 100 วัตต์ ให้ต่อ ทีละหลอดนะครับ และให้เปิดไฟแล้วสังเกตความสว่าง นะครับหลังจากนั้นเราก็สร้างประเด็นปัญหาให้เด็กโดยให้เด็กเนี่ยนำหลอดทั้ง3หลอด3ขนาดเนี่ยมาต่ออนุกรมกัน แล้วก็ให้เปิด สวิตช์ดูสังเกตอาการเด็กที่เกิดขึ้นก็คือมันมีความสงสัยว่า มีปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับความสว่างไม่เท่ากัน มันก็เป็นประเด็น เด็ก ก็จะมีความสงสัยมีคำถาม ว่าเพราะอะไรนะครับ ครูก็ให้นักเรียนได้สืบค้นด้วยตัวเอง นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ให้เด็กลงทดลองอีกครับ ให้เด็กต่อวงจรในโปรแกรมจำลองนะครับ โปรแกรม Simulate การต่อวงจรอนุกรม นะครับ ก็ให้เด็กต่อความต้านทาน3ตัว3ขนาด3ค่านะครับจำลองแบบหลอดไฟเมื่อสักครู่นี้ แล้วให้ต่อแอมมิเตอร์นะครับ วัดค่ากระแสที่ไหลผ่านความต้านทานแต่ละตัวที่เรามาต่ออนุกรมกัน วัดค่าแรงดันที่ตกคร่อมความต้านทานแต่ละตัว ครับ จากนั้นเราก็ให้เด็ก ดูผลที่เกิดขึ้นรันโปรแกรมแล้วก็ดูผลที่เกิดขึ้นออกมาจดค่า ช่วงนี้เองครับเด็กเกิดความสงสัย เราก็ป้อนข้อมูลป้อนทฤษฎีเข้าไปนะป้อนคุณสมบัติของวงจรอนุกรมกระแสมีค่าเท่ากันทั้งวงจรจริงไหมเด็กก็จะมองภาพออกแล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้น แล้วมองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเป็นรูปธรรมนะครับเกิดความสนใจว่าอยากจะทำต่อครูก็ให้เด็กเอาค่าแรงดันตกคร่อมแต่ละตัวที่ตกคร่อมความทานอยู่เนี่ยเอามาบวกกัน ได้เท่าแรงจ่ายไหม ก็ได้นะครับเราก็สอนว่า กฎคุณสมบัติของแรงดันในวงจรอนุกรมเนี่ย เป็นอย่างนี้นะครับเด็กก็เราโอเคเข้าใจก็คือได้ศึกษาแล้วก็หาความรู้ไปร่วมกันนะครับในครั้งเดียว วิธีการนี้ทำให้เด็กเนี่ยมีความสนใจและก็ใฝ่เรียนว่า ตรงนี้คือผลอะไรจะมีเริ่มมีการคุยกันมากขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนค่าแรงดันมีการลองหาค่าต่างๆจาก เราให้ไปงานเลยครับช่วงนี้เราก็ให้ไปงานเลยแล้วให้เด็กลองทำแล้วก็ กรอกค่า ผลที่ได้ออกมาจากการที่เราให้เด็กเนี่ย ลงปฏิบัติวงจรก่อนแล้วแทรกทฤษฎีเนี่ย เด็กเกิดการความจำได้ดีกว่าการที่เราสอนทฤษฎีไปก่อนแล้วก็ให้เด็กมาทดลอง เด็กบางคนก็ยังสงสัยไม่เข้าใจแต่วิธีการสอนแบบนี้ ทำให้เด็กเนี่ย เรียนรู้ไปพร้อมกันรู้ในทางปฏิบัติไปพร้อมกันเห็นภาพแล้วก็รู้ ร่วมกันไปได้ด้วยดีทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะ สรุปผลการทดลองมาได้แล้วก็วิเคราะห์ผลการทดลองได้ กล้านำเสนอได้ นะครับเห็นความต่างโดยการที่เด็กออกมาพูดว่า วิธีการนี้ทำให้มีความเข้าใจได้ ดีกว่าเข้าใจได้ดีกว่าตอนที่เคยเรียนในปวช.เรียนออนไลน์มาแล้วมันไม่รู้ไม่เข้าใจจริงๆมันทำให้ง่ายและอยากจะเรียนบทเรียนต่อไปนะครับ สิ่งที่ได้จากผู้เรียนเนี่ยทำให้ครูมี กำลังใจที่จะทำบทเรียนต่อไปนะครับ ก็หวังว่า ในรูปแบบการสอนแบบนี้ของกับผม จะ ช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยพัฒนาตนเองได้ดีๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ในผลสัมฤทธิ์ของภาคเรียนนั้น เด็กก็มีผลสัมฤทธิ์การเรียนที่ดีขึ้นนะครับสำหรับ วันนี้กับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ